กระทะร้อนแล้วใส่พริกกับกระเทียมได้เลยค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ หอมแล้วใส่หอยลายลงไปค่ะ หอยลายแช่น้ำล้างน้ำเกลือให้สะอาดนะคะ ผัดหอยลายให้สุกเลยนะคะ ถ้าน้ำในหอยลายแห้งเกินไปเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เริ่มสุกแล้วใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือถ้าใครชอบมากกว่านั้นก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ ผัดให้พริกเผากระจายทั่วหอยลายนะคะ น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ผงนัวค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ ใส่นมคาร์เนชั่นค่ะ ความอร่อยอยู่ตรงนี้นะคะ ชิมรสก่อนค่ะ เติมน้ำตาลค่ะ ใส่ใบโหระพาค่ะ โหระพานี้ปลูกเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ สำหรับเมนูผัดหอยลายมื้อนี้นะคะ กิ่งก็อิ่มแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะไปทำตามนะคะ ลองทำดูได้เลยค่ะ รสชาติเราก็ปรุงตามชอบนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Pavarun Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ